I pray that it will straight to the bottom and you can't get back where you started any place. Break me out, come and find me in the dark now. Every day by myself, I'm breaking down. I don't wanna fight alone anymore. Break me out.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนี้นะครับผมได้โปรดกด Subscribe เลยนะครับผม แล้วก็กดไลค์กันด้วยนะฮะก็วันนี้ถามว่าเข้า Google มันทำไมนะครับผมก็ มีน้องนะฮะผมน้องนิรนามคนหนึ่งนะครับเขาบอกว่า พี่ ผมเปลี่ยนหน้าปก YouTube ยังไงโอเคครับผม เดี๋ยวสอนเลยนะฮะก็ เน็ตไม่ <laughs> เน็ตยังไม่มีนะครับผมก็ขั้นแรกนะครับผมเข้าที่ Google Chrome นะครับผมต้องมี Google Chrome ตัวนี้ก่อนนะฮะอย่างเงี้ยฮะโอเค เข้ามาครับให้พิมพ์ว่า YouTube Browser นะครับ พิมพ์ไปเลย ไม่ต้องพิมพ์แบบผมนะครับผมแบบ ดูออกนะฮะ Browser เนี่ยครับผม พอได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมฮะผมให้เข้าไปที่อันแรกนะฮะ โอเค เข้าไปที่อันแรกเซ โอเคเน็ตก็ค่อนข้างจะหลุดบ่อยนะครับผมแล้วก็ แบบคุณต้องเลือกโครมเท่านั้นนะฮะ เพราะว่ามันอะไรนะเพราะว่ามันเปลี่ยนง่ายที่สุดแล้วนะครับผมแล้วก็อาจจะมีกระตุกกระตุกบางช่วงนะพอแบบมาอย่างนี้ใช่ป่ะพอเราแบบกดไปอย่างนี้ มันไม่ได้นะครับผมเราต้อง กด3จุดนะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมานะครับขอเว็บไซต์เดสก์ท็อปนะครับผม กดไปเลย นะแล้วมันก็จะขึ้นหน้าเหมือนเดิมนะครับผมพอขึ้นหน้าเหมือนเดิมแล้วใช่ไหมฮะแล้วก็ให้ท่านกดไปที่รูปของท่านนะฮะ เนี่ยฮะมันก็จะ โผล่ขึ้นมานะครับผมเป็นอีเมลผมแล้วก็ ยอดติดตามผมนะฮะผมแล้วก็ ให้เข้าไปที่สตูดิโอนะครับผมสตูดิโอผู้สร้างนะฮะ แล้วก็ให้ท่านรอสักครู่นะครับถ้าเน็ตแรงก็ไวนะครับผมก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ โอเคนะครับ ผมขออนุญาตดูทั้งหมดนะฮะ โอเค อ่ะเอาง่ายๆเลยนะครับผม ก็มันจะมีอยู่พวกนี้เยอะๆเลยนะครับผมให้ท่านนะครับผม เข้ามาที่หน้าเดสก์ท็อปนะฮะ ไม่งั้นก็ไปที่ช่องนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะฮะทะเบียนหรือการยอมรับเป็น partner YouTube อย่างผมเนี่ยฮะตรงเนี้ยเห็นไหม ตรงเนี้ย partner ยืนยันแล้วเนี่ยครับให้ลงทะเบียนให้เสร็จก่อนนะครับผมก็ลงมาเสร็จแล้วนะฮะ แล้วมันยังได้ตังค์จาก YouTube อีกนะครับผม ได้เดือนละของผมนี่ได้เดือนละ7 บาทนะครับผมแต่ไม่รู้ว่ามันไปอยู่ไหนนะ โอเคนะครับก็จะมาเปลี่ยน รูปนะฮะ ให้เข้ามากดไปที่แก้ไขนะครับแล้วก็รอสักครู่นะฮะ มันก็จะมีอย่างนี้ใช่ไหมครับผมแล้วก็ให้ท่านนะฮะ มันจะมีอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ให้กดการสร้างได้นะฮะการ อะไร <laughs> การสร้างรายได้นะครับผม มันไม่เกี่ยวกันเลยนะฮะ ให้กดไปมันจะบอกว่าตอนแรกมันบอกว่าอะไรนะ มันอะไรสักอย่างนี่แหละนะฮะให้กดไปนะครับผม มันจะบอกว่าการอะไรนะแล้วก็กดคลิกเข้าไปเลยนะฮะตรงนี้ นะฮะตรงรูปที่ผมเปลี่ยนอยู่นะครับเป็นรูปที่4นะครับผมคลิกเข้าไป นะฮะของท่านมันจะเป็น อักษรยาวๆนะครับผม โอเคคลิกเข้าไป เปลี่ยนภาพนะครับผมของผมเป็นอย่างนี้ผมก็เปลี่ยนภาพเลือกไปที่เอกสารนะฮะ แล้วก็ให้ท่านเปลี่ยนนะครับผม เปลี่ยนรูปแกลเลอรี่นะฮะโอเค อย่างนี้นะครับผมมีเยอะแยะเลยนะครับผมหลากหลายสาขานะครับผมวันนี้ก็เป็นรูปตัวเองนะครับผมก็ <laughs> ฮาเลยนะฮะโอเค หลังจากนั้นนะครับผมให้ท่านเลือกรูปของท่านนะฮะ ผมจะเอารูปนี้นะครับผมรูปเดิมเนี่ย โอเคพอรูปอย่างนี้ใช่ไหมครับมันจะมีบันทึกการเปลี่ยนแปลงนะครับตรงด้านขวานะครับผม ก็ให้ท่านกดไปเลยนะครับผมให้ร้อยมันเป็นสีฟ้าก่อนนะฮะ ผมกำลังเปลี่ยนนะครับผม โอเคอย่างนี้ใช่ไหมครับผมบันทึกการเปลี่ยนแปลงนะฮะ โอเคบันทึกนะครับผมแล้วก็กดเลื่อนลงนะฮะเลื่อนลงแบบให้ลูกศรมันหมุนลงมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับผม เพื่ออะไรนะครับผมเพื่อจะให้เห็นภาพของ ที่เราเปลี่ยนไปนะฮะโอเค โอเคนะครับผมก็สำหรับ YouTube ก็คงจะมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ ก็ดูแล้วนะครับผมดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมแล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดแชร์เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับผม โอเคก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมีสอนเพียงเท่านี้ นะฮะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ถ้ามีอะไรอยากให้ผมสอนก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะฮะผมหรือจะไปบอกทางแชทก็ได้นะฮะหรือแบบเจอกันก็แคปหน้าจอมานะครับ